เทพทู ดอท คอม เว็บซื้อบัตรเติมเงินออนไลน์ราคาพิเศษ ท่านผู้ชมสามารถเข้าเว็บผ่านลิงก์นี้ได้ คุณได้บัตร Kamonway ได้ค่าขนม สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ ผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะครับผมวันนี้นะฮะเราจะมาแนะนำวิธีรวยด้วย Doram กันนะครับผมสำหรับใครที่เข้ามาดูครั้งแรกนะครับผมก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้ไม่พลาดนะฮะ มาบอกได้เลยว่าคลิปนี้เนี่ยไม่ได้พาเอา Doram ไปเก็บเลเวลหรืออะไรนะครับผมรวยด้วย Doram ของเราก็คือไปหาอุปกรณ์ของ Doram มาขายนั่นเองนะฮะซึ่งอย่างที่รู้กันว่า Doram เนี่ยมันเป็นเผ่าใหม่นะครับผมซึ่งอ่ามันจะมีชุดเฉพาะของมันเองด้วยแล้วก็มีอาวุธเฉพาะของมันเองด้วยนะผมก็คือไอตัวเป็นหญ้าแมวอะนะครับแล้วก็ชุดแมวนะครับผมซึ่งตรงนั้นแหละมันเป็นของใหม่ที่เราสามารถไปล่ามาขายได้นะครับวันนี้นะครับเราก็เลยไปรวบรวม map นะฮะที่เรียกว่าไป map นั้น map เดียวก็ล่าได้หลายอย่างแล้วนะครับผมเพราะว่าชุดเนี่ยมันก็ drop จากหลายตัวใช่ไหมแต่บาง map เนี่ยมันมีหลายๆตัวที่มอนในนั้นน่ะ drop ชุดหลายๆแบบนะครับผมเช่นบาง map เนี่ย drop ทั้งเสื้อทั้ง muff ทั้งรองเท้านะครับผมหรือบาง map drop อาวุธ drop muff drop รองเท้าอะไรอย่างเงี้ยก็ผมไปรวมมาแล้วนะผมว่าไป map ไหนเนี่ยคุ้มค่านะฮะอ่ะมาเริ่ม map แรกกันเลยนะครับผมใกล้ๆตัวเลยนะครับผมเรียกว่าเป็นที่เก็บเลเวลคลาสสิกของเรานะก็คือเกาะเต่านั่นเองนะฮะเกาะเต่าเนี่ยสามารถไปหาอุปกรณ์ Doram ได้ที่ชั้นสองและชั้นสามนะฮะชั้นสองเนี่ยจะมีเต่าหินครับผมโซลิเดอร์นะครับตัวนี้ drop รองเท้า Doram นะฮะก็ไม่ยากมากนะครับผมเลเวลมาสักแปดสิบก็ไปล่าเต่าหินได้แล้วนะครับต่อมาครับผมเกาะเต่าชั้นสามนะครับชั้นสามเนี่ยจะมีอยู่สองตัวที่น่าสนใจก็คือเต่าไฟและเต่านินจานะครับเต่าไฟเนี่ยจะ drop เสื้อ Doram เลเวลร้อยนะครับส่วนเต่านินจา drop muff Doram เลเวลร้อยนะครับอ่ะก็เนี่ยแหละครับเกาะเต่านะครับผมก็ถ้าเลเวลแปดสิบปุ๊บอยากล่านะครับผมไปล่าเต่าหินก่อนเก้าสิบค่อยวิ่งไปสดกับเต่าไฟเต่านินจานะฮะต่อมาครับผม map ที่สองนะครับอันนี้อาจจะต้องใช้เลเวลสักนิดหนึ่งนะครับผมก็คือ map Magma Dungeon ชั้นสองนั่นเองนะฮะซึ่งปกติก็ lag อยู่แล้วก็จะ lag เพิ่มขึ้นนะครับผมเพราะว่าที่นี่จะกลายเป็นที่ drop อุปกรณ์ Doram ชั้นดีของเซิร์ฟนะฮะเนื่องจาก monster ในนั้นนะครับผมหลายๆตัวมากที่มัน drop อุปกรณ์ Doram นะครับโดยเฉพาะไอ้มังกรสองตัวนั้นมังกร เอส พี และก็มังกร เอช พี นะครับอาวุธเนี่ย drop จากมังกร เอส พี ที่เป็นตัวเดินดินนะครับส่วน muff drop จากมังกรที่เป็นตัวบินสีม่วงๆนะฮะ รองเท้านะครับผม drop จากมังกร เอส พี ก็คือตัวเดินดินเนตกันนะครับผมดังนั้นเนี่ยจากที่แมกมาปกติก็ lag อยู่แล้วนะครับผมเพราะว่าคนไปเก็บเลเวลคนไปตั้งตี้ใช่ไหมตอนนี้ lag เพิ่มอีกครับผมเป็นแหล่งหาตังของ Doram ต่อนะฮะ ก็นั่นแหละครับผมใครอยู่นั้นก็ทำใจนิดนึงนะฮะแต่ไม่ต้องห่วงครับผมมัน drop เยอะแน่นอนเพราะว่ามอนมันเยอะแล้วก็คนมันเยอะนะฮะดังนั้นมันฆ่ามอนได้เรื่อยๆเลยนะครับ map ต่อไปนะครับผมสำหรับคนที่ต้องการหนีความวุ่นวายนะครับผมแนะนำ map นี้เลยฮะ map โคโบนะครับตรงที่มันอยู่ตรงใกล้ๆกับไอ dungeon นะครับ map โคโบนะครับผมจะ drop เสื้อ muff แล้วก็รองเท้านะฮะโดยเสื้อกับ muff เนี่ย drop จากโคโบเมสนะฮะก็คือโคโบถือกระบองหนามนั่นเองที่เดินช้าๆหน่อยนะฮะแล้วก็รองเท้าเนี่ย drop จากโคโบ hammer นะครับอ่าซึ่งไอ้ตัว map โคโบเนี่ยก็ไปได้ประมาณอาจจะเกือบเกือบร้อยหรือร้อยนิดๆนะครับผมสำหรับใครที่ของยังไม่แน่นเท่าไหร่นะผมถ้าของแน่นๆก็ไปได้เลยนะฮะอ่าซึ่ง map นั้นข้อเสียของ map โคโบคือมันค่อนข้างกว้างนะครับแต่ก็มีปริมาณมอนค่อนข้างเยอะลากได้บ้างนะครับก็เรียกว่าเดินไปนิดนึงถ้าไม่เจอมอนก็วิ่งได้เลยนะผมว่า map มันกว้างจริงชอบไปกระจุกตัวตามมุม map นะฮะจะฝั่งซ้ายตรงมุมหรืออะไรอย่างเงี้ยมันชอบโคโบชอบไปกันนะครับ สามารถไปหากันได้เลยนะฮะพวกอุปกรณ์ Doram เลเวลร้อยจบไปนะครับสาม map นะครับเกาะเต่าแมกมาชั้นสองโคโบนะครับนอกจากอันที่พูดมานะครับผมยังมีพวกซีโรมาพวกอนาคอนดาอะไรพวกนี้อีกที่มัน drop นะครับแต่ก็อันนั้นมันเป็นแบบตัวเดียวใน map ไงดังนั้นก็เลยตัดไปนะครับผมแต่ถ้าใครแบบเอ้ยอยากหนีคนก็ไปตรงนั้นได้นะฮะต่อมานะครับผมเป็น map ที่ drop อุปกรณ์หนึ่งร้อยสี่สิบนะครับผม map อุปกรณ์หนึ่งร้อยสี่สิบเนี่ย จะมีอยู่แค่น่าจะที่เดียวมั้งครับผมนั่นก็คือดันด้วงนะฮะใครที่ต้องการเข้าดันด้วงนะผมต้องผ่านสาม quest ด้วยกันนั่นก็คือ quest แหวนแปลภาษานะครับอย่างที่สองก็คือ quest โดฮา Secret Order อย่างที่สามคือซาฟาวิสิตนะครับผมผ่านสาม quest นี้ถึงจะเข้าโดน ถึงจะเข้าดันด้วงได้นะฮะ อ่าในดันด้วงเนี่ยชั้นหนึ่งนะผมที่เป็นชั้นทางเดินยาวๆนะครับผมตัวยูนิฮอนนะครับผมมันจะ drop เสื้อแล้วก็หอกอิมไอตัวถือถือหอกแหลมๆอ่ะนะครับ ด้วงถือหอกแหลมๆอ่ะตัวนั้นแหละครับผม drop เสื้อแล้วก็หอกอิมด้วยไปล่าเนี่ยคุมสองต่อนะฮะ ต่อมาครับผมตัวฮอนสกาลาบ้าตัวที่ถือดาบนะครับจะ drop รองเท้านะฮะซึ่งดันนี้แพ้ไฟทั้งดันนะครับผมดังนั้นเนี่ยสามารถเคลือบไฟหรือว่าใช้อาวุธ crimson ธาตุไฟไปเก็บได้เลยนะครับผมจะได้ประหยัดเวลาล่ามอนได้เยอะขึ้นนะครับ ต่อมานะครับผมสกาลาบ้าชั้นสองนะฮะชั้นที่เราไปเก็บเลเวลกันตอนหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ขึ้นไปนะฮะตัวเล็กสกาลาบ้านะครับผมจะ drop เสื้อกับมัฟนะครับซึ่งเป็นของหนึ่งร้อยสี่สิบส่วนตัวแอนเลอร์นะครับผมจะ drop อาวุธนะฮะก็เนี่ยแหละครับทั้งดันสกาลาบ้านะครับผม drop ไล่มาเลยครับผมเสื้อรองเท้า อาวุธมัฟนะครับผมอยู่ที่ชั้นหนึ่งชั้นสองหมดเลยนะฮะเรียกได้ว่าไปเก็บเลเวลด้วยนะผมหาเงินไปด้วยนะฮะเข้าตำราเรานะครับต่อมานะครับผมชุด Doram ระดับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับผมแต่ถึงจะบอกว่าระดับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเนี่ยแต่มอนที่เก็บเลเวลเนี่ยก็แค่หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบเท่านั้นเองนะฮะซึ่ง monster ที่ drop ของเลเวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบของ Doram เนี่ยมันมากับดันใหม่ชื่อว่าดันลาแซกนา dungeon นะครับผมซึ่งลาแซกนาเนี่ยมันเป็นเมืองใหม่ที่เข้ามาพร้อม Doram นั่นแหละคือเมืองเกิดของแมวนั่นแหละรู้สึกจะออกมาทางด้านขวาของเมืองมั้งครับผมจะมี dungeon ให้เข้านะฮะดันนี้นะครับผมจะมีทั้งหมดสามชั้นด้วยกันนะครับชั้นที่เราจะไปล่าของก็คือชั้นสองกับชั้นสามนะครับส่วนชั้นหนึ่งเนี่ยเรียกว่าเก็บเลเวลไม่ได้เพราะมันเป็นมอนประมาณเลเวลยี่สิบนะฮะแต่ชั้นสองกับชั้นสามเนี่ยเป็นมอนแบบหนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบเลยพวกนี้นะครับลาแซกนา dungeon ชั้นสองนะครับผมมาได้ตอนเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบเก้านะครับจะมี Combat Basilisk สีแดงนะครับก็เป็นงูสีแดงๆนะฮะ drop รองเท้าแล้วก็อาวุธของ Doram นะฮะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับผมก็สามารถไปล่ากันได้นะฮะ แล้วก็ Jungle Mandragora เป็น Mandragora ย้อมสีสีเขียวนะฮะก็ drop muff ของหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับอันนี้ชั้นสองนะครับผมเข้าได้หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าขึ้นไปนะครับต่อมานะครับลาแซกนาชั้นสามนะครับผมชั้นสามเนี่ย ตัว Basilisk สีเขียวนะครับจะ drop อาวุธของหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับส่วน Fruit Palm Spider นะครับจะ drop เสื้อหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะฮะ นอกจากที่เราจะมาหาของแล้วนะครับผมดันลาแซกนาก็จะเป็นดันที่เอามาเติมช่องว่างของเรานะครับผมให้เราสามารถเก็บเลเวลได้ช่วงหนึ่งร้อยสามสิบนะฮะเพราะว่าตอนนี้ปัญหาของเซิร์ฟเราก็คือมันไม่มีดันช่วงต่อระหว่าง ดันกิวที่ไหมที่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบกว่าๆจนถึงหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับผมมันเป็นช่วงที่กว้างมากครับผมที่ไม่มีดันต่อตอนนี้พอ Lasagna เข้ามาเนี่ยช่วงที่หายไปตรงนี้นะครับผมเราก็สามารถมาเก็บเลเวลที่ดันนี้ได้เช่นกันนะครับผมก็หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าอยู่ Lasagna ชั้นสองนะครับส่วนหนึ่งร้อยสามสิบห้าบวกอยู่ที่ Lasagna ชั้นสามนะครับดังนั้นน่ะการเลเวลช่วงนี้มันจะไม่ยากเท่าแต่ก่อนนะครับปกติเราจะไปสุ่มกันอยู่ที่ดันกิวนากาชั้นสองใช่ไหมหรือไม่ก็ดันด้วงนะผมซึ่งคนมันเยอะมากมันรองรับผู้เล่นไม่พอนะผมดังนั้นน่ะถ้าดันนี้เข้ามามันก็ มันจะกระจายตัวผู้เล่นออกจากดันกิวนะครับผมพอใครเกินเลเวลช่วง Lasagna ปุ๊บก็ไป Lasagna มันจะได้ไม่ห่างมากแล้วก็เก็บเลเวลลำบากมากนะฮะอ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมพวกอุปกรณ์ Doram พวกนี้ steal ได้นะครับผมเพราะว่ามันถือเป็นอุปกรณ์ทั่วไปนะครับก็สามารถเอา Shadow Chest อะไรพวกนี้ไปเดิน steal ได้เลยนะฮะโอเคครับ คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกันนะผมก็อย่าลืมกด Subscribe YouTube Kamonway ด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้าฟีด YouTube ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ